ยืนยันทั้งน้ำตานะครับว่าเป็นเพียงพ่อค้าคนกลางเท่านั้นครับ พร้อมยืนยันความบริสุทธิ์ที่ทำไปเพื่อหารายได้เสริม และเพื่อลูกเท่านั้นจริงๆ จากกรณีบุกจับอดีตนักร้องดังต๊ะ บอยสเก๊าท์นะครับพร้อมแจ้ง สาม ข้อหาคือ ข้อหาความผิดตามพระราชบัญญัติว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์นำข้อมูลอันเป็นเท็จเข้าสู่ระบบคอมพิวเตอร์ และฉ้อโกงประชาชนนะครับโดยในวันที่ ยี่สิบสี่ พฤษภาคมที่ผ่านมานะครับก็ได้มีหมายจับกุม สอง คนก็คือคุณต๊ะ บอยสเก๊าท์และก็คุณแอนนานั่นเองครับล่าสุดวันนี้นะครับพลตำรวจโทสุรเชษฐ์หักพาลผู้ช่วยผู้บัญชาการตำรวจแห่งชาตินะครับได้เผยความคืบหน้าของคดีนี้นะฮะพร้อมแจ้งปิดเว็บแพลตฟอร์มออนไลน์ทั้งหมด สิบห้า แพลตฟอร์มด้วยกันครับและในวันที่ สอง มิถุนายนนี้นะครับสำนักงานสลากกินแบ่งจะเปิดแพลตฟอร์มออนไลน์ครับ
การที่ต๊ะ บอยสเก๊าท์เนี่ยครับนะไป โฆษณาเชิญชวนประชาชนให้เข้ามาซื้อสลากก็ในส่วนคุณแอนนาเนี่ยก็ต้องเรียกว่าก็ต้องเดินทางเข้ามามอบตัวแสดงความบริสุทธิ์ใจนะครับนะแล้วในส่วนของพนักงานสอบสวนก็จะต้องแจ้งข้อกล่าวหาให้ทราบนะครับแต่ถ้าถ้าคุณแอนนาก็ยังไม่มามอบตัวเนี่ยเราก็จะดำเนินการในกระบวนการต่อไปตั้งแต่เรื่องการทำเป็นหมายดงหมายแดงอะไรต่างๆนะครับ
คือการจับจับกุมครั้งนี้เนี่ยจับอยู่สองส่วนหนึ่งในการที่เป็นกรรมการผู้บริษัทผู้มีอำนาจลงนามผู้รับผิดชอบทั้งหมดสองคือจับตามพฤติการนะครับซึ่งเราได้แจ้งข้อกล่าวหาร่วมกันฉ้อโกงประชาชน
ที่ที่คุณโน้ตเอามาโชว์ก็มีสองอันนี้
ทางด้านต๊ะ บอยสเก๊าท์นะครับได้เข้าสอบปากคำกับพนักงานสอบสวนและได้ให้การปฏิเสธทุกข้อกล่าวหาครับพร้อมยื่นหลักทรัพย์ประกันตัวเป็นจำนวนเงิน เจ็ดหมื่นห้าพัน บาทและเจ้าตัวได้เผยนะครับว่าทำเนี่ยก็คือเพื่อหาเงินมาเลี้ยงดูครอบครัวนั่นเอง
ผมเข้ามาร่วมงานกับแพลตฟอร์มโชคดีลอตเตอรี่ออนไลน์ได้แปดงวดในฐานะนักการตลาดนะครับ ก่อนที่ผมจะมาทำผมได้ทำการเช็คแล้วว่า คุณแอนนาได้มีการถ่ายรูปลอตเตอรี่ตัวจริงก่อนที่จะทำการขายและมีการนำลอตเตอรี่ที่ถูกรางวัลไปขึ้นรางวัลที่กองสลาก ผมเป็นศิลปินดาราคนหนึ่งที่ประสบปัญหาสถานการณ์โควิดผมจึงตัดสินใจ เข้าทำงานกับโชคดีลอตเตอรี่เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวครับ วันนี้ผมตกเป็นผู้ต้องหา ทั้งๆที่ผมไม่มีส่วนร่วมกับการนำเข้าการจัดเก็บลอตเตอรี่เลยเพียงแค่มีตัวแทนคนหนึ่งไปโพสต์รูปผมและใส่ชื่อตำแหน่งผมเป็นประธานบริษัทซึ่งความเป็นจริงแล้วผมไม่ได้มีตำแหน่งใดๆในโชคดีลอตเตอรี่ ดอทคอม เลยครับผมส่งข้อความไปถึงผู้บริหารโชคดีผมต้องการความชัดเจนผมไม่รอแอนนาแล้ว ผมไม่รอแอนนามาพูดแล้วเพราะว่าวันนี้ผมถูกตำรวจจับแล้วสองสองงวดมีตัวจริงมาครับเพิ่งมาไม่มีตัวจริงและทำให้เกิดปัญหาคืองวดที่สามเนี่ยครับ
คุณตาได้ผลตอบแทนจากการขายลอตเตอรี่อย่างไรฮะ
คือผมในในฐานะการที่ผมเข้าไปทำการตลาดผมจะได้ส่วนแบ่งจากการที่ถ้า ถ้ามีใครมาซื้อลอตเตอรี่จากลิงก์ที่ผมแชร์ไปผมจะได้รับส่วนต่างใบละห้าบาทครับ เรื่องชื่อเสียงของผมอะผมเป็นคนชื่อเสียงไม่ดีอยู่แล้วผมห่วงเรื่องเดียวว่าลูกผมจะโตมาแล้วต้องเจอข่าวเนี้ยสิ่งที่พ่อทำไปพ่อทำไปเพื่อเลี้ยงลูกจริงๆโควิดผมไม่มีงานมาตั้งแต่โควิดรอบแรก แล้วผมมามีลูกสาวอีก รายได้รายจ่ายของผมมัน เท่าตัวครับ ผมก็ต้องหาอะไรที่ จะมาเลี้ยงครอบครัวผมได้ แล้วก็มาเจออันเนี้ย แล้วผมก็ตัดสินใจทำเพื่อที่จะเลี้ยงดูครอบครัวของผมเท่านั้นเองครับ
ขอขอบคุณคุณผู้ชมทุกคนนะคะที่ติดตามรายการ Inside News Tonight อย่าลืมกดกระดิ่งและกด subscribe กันด้วยนะคะ เรายังมีคลิปวิดีโออื่น ๆ อีกมากมายค่ะ และถ้าหากคุณผู้ชมนะคะไม่อยากพลาดการรับชมแบบสด ๆ สามารถติดตามได้ที่ Facebook Fanpage True Insight เข้าไปกดติดตามได้ที่ลิงก์ใต้คลิปนี้เลยค่ะ